ข้อสอบภาษาอังกฤษเข้าเตรียมทหารชุดที่ 15 มีอธิบายคำตอบเป็นภาษาไทย
ข้อที่ 1
We must work as blank, as blank. 1. Hardly, can. 2. Hard, our best. 3. Hard, possible. 4. Possible, we can.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3. Work hard เป็นสำนวนที่ถูกต้อง แปลว่า ทำงานหนัก โครงสร้าง as บวก adjective หรือ adverb บวก as possible แปลว่าเราต้องทำงานให้หนักที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ข้อที่ 2
The student went in for their interviews blank. 1. Once upon a time. 2. One at a time. 3. At one time. 4. At a time.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2. One at a time แปลว่า ทีละคน ซึ่งเหมาะสมกับบริบทของนักเรียนที่เข้าไปสัมภาษณ์ทีละคน
ข้อที่ 3
When we got blank school, we went to have breakfast at the canteen. 1. At. 2. In. 3. 2. 4. On.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3. คำกริยา got รูป past ของ get มักใช้กับ to เมื่อหมายถึง ไปถึง หรือ มาถึง สถานที่หนึ่ง
ข้อที่สี่
The meeting was postponed, blank, the chairman's illness. 1. Because. 2. So that. 3. Owing. 4. On account of.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4 On account of หมายถึง เนื่องจาก หรือ เพราะว่า ใช้เพื่อแสดงเหตุผล และใช้กับคำนามหรือวลี The chairman's illness เป็น noun phrase ดังนั้นต้องใช้ on account of
ข้อที่ห้า
You, blank, hurry, there's plenty of time. 1. Needn't. 2. Mustn't. 3. Can't. 4. Haven't.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. Needn't ใช้เพื่อบอกว่า ไม่จำเป็นต้องทำบางสิ่ง ประโยคนี้หมายความว่า คุณไม่จำเป็นต้องรีบ เพราะมีเวลาเหลือเฟือ
ข้อที่หก
Blank question in this test should be possible to answer. 1. All of the. 2. Every. 3. Either of. 4. Both the.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2. Every บวกคำนามเอกพจน์ ใช้เมื่อต้องการพูดถึงแต่ละสิ่งในกลุ่มทั้งหมด Every question หมายถึง ทุกคำถามแต่ละข้อ ซึ่งเหมาะสมกับบริบทของข้อสอบ
ข้อที่เจ็ด
My brother can't do mathematics, blank.
1. Neither can I. 2. Neither can't I. 3. So can I. 4. So can't I.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. ประโยคเริ่มเป็นประโยคปฏิเสธ เพราะมี can't การตอบกลับด้วยความหมาย ฉันก็ทำไม่ได้เหมือนกัน ต้องใช้ neither can I.
ข้อที่ 8
If I hadn't seen his name on the gate, I blank, he lived there. 1. Never should known. 2. Should never had known. 3. Should never have known. 4. Had never known.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3. ประโยคนี้เป็น third conditional if บวก past perfect should บวก have บวก verb ช่อง 3 ส่วนหลักของประโยค ต้องใช้ should never have บวก verb ช่อง 3 เพื่อแสดงเหตุการณ์ที่ตรงข้ามกับอดีต
ข้อที่ 9
They've got two picture, blank, by Van Gogh. 1. Which painted. 2. Painted. 3. Being painted. 4. That have painted.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2. ประโยคนี้เป็น passive voice ที่ใช้ past participle เพื่อขยายคำนาม Two picture painted by Van Gogh หมายถึง ถูกวาดโดยแวนโกะซึ่งเป็นโครงสร้างที่ถูกต้อง
ข้อที่ 10
Would you like to come to watch the match, blank, if the weather's good? 1. I'd like to. 2. Yes, I like. 3. Yes, I do. 4. I do.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. I would like to เป็นการตอบรับคำเชิญอย่างสุภาพและเหมาะสม ประโยคนี้หมายความว่า ฉันอยากไปถ้าสภาพอากาศดี ขอบคุณที่รับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.